วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกัน เดินทางไปเออระบูจ้า คนละขับคือหน้าบูดแต่ว่า <laughs> ยิ้มแน่ยิ้มแน่ฮัลโหลป้าป้า
Mm.
<laughs>
Ja, mycket trafik alltså.
หมอกหนามากเลย เบิ่งเอาเด้อหมอกตอนเที่ยง sweden บรรยากาศข้างนอก
Titta idiot.
Idiot Söra om.
Släpvagn också.
เดินทางไปเออระบูจ้า หมอกคักหมอกแน่จนสิบ่เห็นรถบ่เห็นถนนครึ้มคักหิมะลง ฝนก็ตก ถนนก็มื่นแต่ถนนใหญ่เขาก็โห้ยเกลืออยู่ดอกหว่า ดิมมาหมอกลงคักลงแน่ลงโพดลงโพเนาะพี่น้องเอ้ยลงคักโอ้ยหมอกพี่น้องหมอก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 ก็หมอกโพดโพบักโม่บักแตงบักอื้อบักโตนอีหลีตัวนี้โอ้ยถึงแล้วจ้ะพี่น้อง Good morning Hotel ห้องพักพี่น้อง โรงแรม Good Morgon ด้านนอกชมวิวเบิ่งบรรยากาศภายนอก ถนนโรงแรม ภายนอกโรงแรม มีแต่ตึกเออระบู เมืองเออระบู นอกๆเมืองเออระบูเด้อจ้ะบ่แม่นอยู่ในตัวเมือง i centrum eller no
Ner i centrum.
ใกล้ๆกับในเมือง เมืองเออราบูนี่เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งเด้อจ้ะฝั่ง sweden
Very surreal a lot of the time. I mean, these are players and teams and coaches that I've been watching for years on TV back home in the U.S. So weeks later, we had a first
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องยามมื้อแลงเออราบู เมือง sweden พากันย่างออกไปหากินข้าว หลังจากกินข้าวก็สิพากันไปแดนเซอร์ แดนกระจาย พาผู้เฒ่าไปยาว ไปยอง <laughs> วัยเกษียณก็สิเป็นจั่งซี้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นหาวดองดองเพิ่นอยากเต้นรำเพิ่นเคยเต้น เพิ่นเคยไป หัดเต้นรำ6 เดือนเพิ่นว่า เพิ่นเคยมาหม้องนี้ เพิ่นก็อยากมาหม้องเก่าเพิ่นตอนเพิ่นเกษียณ เพิ่นเอาเกษียณออกก่อนอายุเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาเพิ่นมาจัดให้จัดให้ เมียก็ครบรอบ เฮ็ดงานได้10 ปีกว่าๆหน่อยหนึ่งนี่แหละ ครบรอบ10 ปีน่ะเพิ่งได้รับดอกไม้ จากที่ทำงาน ความสุขก็อยู่หม้องนี้แหละค่ะพี่น้อง นิดๆหน่อยๆก็บ่มีหยังหลายดอก ตามประสานั่นแหละผู้เฒ่า ย่างออกก่อนทวนทวนโลด ใจมันรัก คนมักเต้นมักม่วนก็สิออกในรูปแบบนี้แหละ เฒ่ามาก็หาวดองดองคิดฮอดความเก่าความหลังเจ้าของตั่วบาดนี้ แม่นบ่ ก็ดีดีต่อใจ ไผๆก็อยาก มีชีวิต มีลมหายใจต่ออายุเจ้าของ เนาะบ่แม่นสินั่งเป็นโรคซึมเศร้าอยู่เรือน เฮ็ดแต่งานอย่างเดียวมันก็บ่แม่น นี่ล่ะค่ะชีวิตอยู่ต่างแดน อยู่เมืองนอกบ่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาเมือง ใดประเทศใดก็ช่าง คือกันเบิดหมอกก็จะแม่น
Var fan kan hitta den fucking jävla bussen
หมอก อู้
Va?
มืดครึ้มๆมีแต่หมอกเออ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยว
Nej.
ฮะ
Var man kan hitta den där har bussen då?
ข้อยสิไปรู้บ่ข้อยบ่เคยได้อยู่นี่เนาะเจ้าก็บ่ได้อยู่นี่
Oh.
ติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ
Va?
ยืนถ่ารถบัสเข้าไปในเมืองค่ะพี่น้อง นั่งรถบัสไป ประมาณครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่า ครึ่งชั่วโมงอ่ะป้า ฮะ
Va?
Halvtimme วะ till centrum till บลวน
Vilken halvtimme?
บรุนบางมา
Nej, det tar bara 10 minuter.
ที่10 นาที10 นาทีไปถึงสถานที่บันเทิง
10-15 minuter.
มองเพิ่นดันซ่าอ๋อ
Sipp, sipp, ha.
อ๋อออกจากโรงแรมฟังโรงแรม
Nativ.
ป้ายรถเมล์ฟังโรงแรมพี่น้อง
Ja, men där är ju Långlämla.
อ๋อ
Good morning, där är ju Långlämla.
Good morning โรงแรมเด้อ
Nej, ja där borta.
Good morning โรงแรมนะ ยืนถ่ารถบัส สิพากันเขาไปกินอาหารซะก่อนจะค่อยสิเขาไปเต้นรำ ดันสปานดันสเปนเพิ่นว่าสันดอก
Ja, 25 Ska vi ta foto när pappa går och sitta här då, eller?
Ja.
Jag tar foto här då.
Titta. เลิศนะวะ <laughs> เลิศเลิศ
Till väg, sväng sedan vänster.
ปากทางเข้าบ้าน หมอกลงหนามาก หมอกอีหยังยัง ลงคักลงแหน่ลงโดดลง
Sakta här uppe nu och blinka då.
Håll höger till väg, sväng sedan vänster.
เบิ่งกัน เด้อ
Det här, jag tror det kan vara halt lang här i kurvan.
เอา นี่มาลงฝนตก หมอกหนาทึบ
Mera sakta här då.
บ่งบอกถึงความถนนลื่น ถนนหมื่น
Sväng vänster till Västergårdsvägen.
เราเล็กเก็บไป เข้าบ้าน